I can swear, I can joke, I say what's on my mind.
สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีลูกค้าเป็น isuzu D-max นะครับผมลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับผมนี่ตัดสินใจไปปรับเปลี่ยนใส่เป็นหลอด LED มานะครับนี่ สังเกตดูนะครับใส่หลอด LED มาแล้วนะครับผมแต่ปัญหาที่เจอคือตอนนี้มันฟุ้งมันแยงตามากนะครับผมมีแต่คนบ่น ลองมาดูกันนะครับว่า คำว่าไม่สว่างและแยงตาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับไฟเดิมของลูกค้าเห็นไหมครับผมแสงค่อนข้างลอยๆนะครับอยู่ที่สูงแสงไม่ลงพื้นนะครับแล้วก็คือฟุ้งกระจายมากๆนะครับไม่เห็นคัทออฟเลยเห็นไหมครับผมแสงค่อนข้างฟุ้งมากๆนะครับแสงจุดที่สว่างเนี่ยคือจุดที่แยงตาเลยนะครับแทนที่จะสว่างลงถนนเห็นไหมครับผมเดี๋ยวพ่อค้าจะให้ดูนะครับว่าในจุดที่สว่างวัดกันในจุดที่สว่างที่สุดเลยนะครับว่าค่าลักตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ลูกค้านะครับเลือกติดตั้งเป็น Hexa H7 นะครับไบ LED เป็นตัวขายดีของที่ร้านเลยนะครับ นี่ วัดให้ดูเลยนะครับที่ระยะ 7.5 เมตรนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ อยู่ที่ 1,500 กว่าลักนะครับผมในจุดที่แสงเข้มนะไม่ใช่จุดที่แสงลงถนนนะครับ 1,500 กว่าลักนะครับตรงนี้คือเข้มมากๆนะแสงเข้มนะเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย character แสงจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนแสงที่ได้เป็นยังไงนะครับหน้าตารถลูกค้านะครับจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนนะครับเนี่ยดูครับผมเห็นไหมครับเราจะเห็นแสงฟุ้งๆเต็มโคมแบบนี้เลยมันแยงตาอยู่แล้วนะครับหลังติดตั้งนะครับค่าลักจะขึ้นมาที่เท่าไหร่รถลูกค้าจะสวยแค่ไหน character แสงจะเป็นยังไงมาลองดูกันครับ โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ isuzu D-max คันนี้นะครับผมนี่ลูกค้าเลือกติดเป็น Hexa H7 นะครับผมไบ LED นะครับขนาดเลนส์อยู่ที่3นิ้วนะครับแต่ว่ามันจะดูเล็กๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าไม่อยากให้มันใหญ่นะครับใส่วงแหวนเป็นขนาดเล็กสุดของ3นิ้วเลย นะครับวงแหวนมันก็แทบจะเท่ากับตัวโปรเจคเตอร์เลยนะครับผมเพราะว่าลูกค้าบอกไม่อยากให้มันใหญ่เนาะมันใหญ่แล้วมันดูไม่สวยอันนี้คือแล้วแต่ความชอบนะครับผม ลูกค้าติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับตัววงแหวนนะครับเป็นชิป SMD สีขาวนะครับผมตัวนี้สามารถเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับ ชิปเป็นชิป SMD นะครับชิปชนิดเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ BM เลยนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอายุการใช้งานและการสู้แสงกลางวันครับผม ชัดเจนแน่นอนนะครับ นี่หล่อๆแบบนี้เลยครับผม ลูกค้าใส่ Devil Eye ไปด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นสีม่วงนะครับผม อย่างที่บอกเลยนะครับทางร้านเราเนี่ยมีสี Devil Eye ให้เลือกเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่ร้านทั่วไปก็จะมีแค่น้ำเงินกับแดงแค่นั้นนะครับของเรามีม่วง มีฟ้ามี Ice Blue นะครับมีสีขาวด้วยนะครับ Devil Eye แล้วแต่คนชอบเลย นะครับนี่ติดไปแบบนี้เลยทีเนี้ยตัวนี้มันเป็นประเด็นรองนะครับลองมาดูประเด็นหลักกันนะครับที่ลูกค้าเลือกติดตั้งนะครับเพราะว่าไฟหน้าไม่สว่างนะครับและฟุ้งแยงตานะครับลองดูครับผม ไฟหน้าตัวนี้เป็นไบ LED นะครับ35 วัตต์เท่านั้นเองนะครับกินไฟน้อยมากๆแล้วดู Cutoff ครับผม ต่างจากของเดิมเมื่อกี้ยังเห็นได้ชัดเลยนะครับของเดิมเนี่ยเราไม่เห็นแสงลงถนนเลยนะครับแสงจะไปกองอยู่ช่วงบนๆนะครับแล้วก็ ฟุ้งไปหมดเลยนะครับตัวนั้นทำให้แยงตานะครับผมแต่ตัวนี้ดูครับ คัทออฟเข้มๆแบบนี้เลยนะครับลองมาดูระยะใกล้กันนะครับ นี่สว่างมากสว่างน้อยไม่เกี่ยวนะครับผมแยงตาคือแยงตานะครับ เรื่องความสว่างกับเรื่องการแยงตาเราต้องแยกออกจากกันนะครับผมสว่างนะครับแต่ว่าแสงเนี่ยลงถนนอย่างเดียวสังเกตดูคัทออฟตัดปุ๊บด้านบนไม่มีแสงฟุ้งขึ้นไปเลยนะครับไม่มีแสงขึ้นมาแยงตาใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นระยะสายตาอยู่พ้นแสงขึ้นมาเนี่ยไม่แยงตาแน่นอนนะครับต่ำลงมาอย่างนี้มีแสงส่องเข้าตานะครับแยงตาแน่นอนนะครับแต่ระยะแยงตานะครับจะอยู่ขนาดไหนลองดูนะครับผม ประเทศไทยนะครับไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้ตรงๆแบบนี้คือชนนะครับแต่ขนาดดูอยู่ตรงๆครับผมต่างจากของเดิมชัดเจนเลยนะครับของเดิมเราจะเห็นแสงเนี่ยเป็นสีขาวฟุ้งเต็มโคมเลยนะครับตัวนี้เราจะเห็นไฟหน้าเนี่ย เหลือแค่จุดเล็กๆขาวๆแค่นั้นเองนะครับ ลองดูนะประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับพ่อค้าจะตั้งกล้องให้อยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วค่อยๆลดกล้องลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม นี่เจอ blue effect นะครับเห็นเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับเจอ blue effect แยงตาทันที เจอ blue effect และแยงตาทันทีครับผมสูงขึ้นมานิดเดียวไม่แยงตาแล้วนะครับ นี่พ่อค้าขยับกล้องนิดเดียวนะครับระยะแยงตานะครับอยู่ เกือบถึงป้ายทะเบียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับรถเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับทีนี้ลองมาดูค่าลักกันนะครับผมค่าลักเนี่ยอันนี้พ่อค้าต้องบอกก่อนนะครับว่า อาจจะสูสีหรืออาจจะสู้หลอด LED เมื่อกี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์นะครับมีการกระจายแสงออกไปค่อนข้างดีนะครับไม่ได้ไปรวมเป็นก้อนแล้วฟุ้งแบบเมื่อกี้นี้นะครับผมเมื่อกี้นี้เราจะเห็นแสงเนี่ยรวมอยู่เป็นกระจุก นะครับมันเลยได้ค่าลักที่ค่อนข้างสูงนะพันกว่าเลยนะครับแต่เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ แสงเนี่ยเกลี่ยสว่างทั่วนะครับ เหมือนเดิมนะครับระยะ test นะครับ 7.5 เมตรนะครับไม่ได้มีการขยับรถหรือขยับป้ายแต่อย่างใดนะครับผม เมื่อกี้ได้พันเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,760 ลักนะครับผม 1,760 ลักก็น่าจะสูงกว่าของเก่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าการกระจายแสงต่างกันนะครับแล้วดูแสงลงถนนครับผม เห็นไหมครับ ลงถนนตั้งแต่นี่เลยนะครับเห็นแสงอยู่นี่นะครับ แต่เมื่อกี้เราไม่เห็นแสงที่ถนนเลยนะครับแสงฟุ้งอย่างเดียวแยงตาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่สว่าง โอเคลองมาดูนะครับตัวนี้กินไฟอยู่35 วัตต์นะครับแล้วเป็นไบ LED เท่านั้นเป็นไบ LED นะครับผมจะไม่เหมือนไบซีนอนไม่ต้องรอ recharge เวลาเปิดนะครับผม เปิดปุ๊บคือติดปั๊บทันทีนะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บทันทีนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำ โอเคนะครับทีนี้เรื่องอัตราการแยงตาอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะให้ดูนะครับสะท้อนจากกระจกด้านหลังเป็นการจำลองสถานการณ์ว่า ถ้าเราขับรถสวนกับ D-Max คันนี้นะครับเราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผม โอเคตรงนี้แสงนะกล้องนะครับอยู่นอกตัวรถนะครับผม เข้ามาในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงนะครับ เป็นจุดเดียวกับที่เวลาเรานั่งขับรถเลยนะครับระยะสายตาเราเลยนี่ครับผมเราเห็นไฟหน้าเขาเป็นจุดเล็กๆแบบนี้นะครับยกเว้นว่ายกไฟสูงเห็นไหมครับ ไฟสูงจะแยงตาทันทีนะครับไฟต่ำไม่แยงตาเลยนะครับไฟสูงแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยโอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad Projector สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงจังหวัดระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรา เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ